อืม ก็ก็เลยบอกไงว่าแบบเออ พอพอชีวิตมันเครียดอ่ะอะอย่างผมว่า เมื่อเช้าผมยังตอบตอบคอมเมนต์คนหนึ่งเลยเขาบอกว่าโอ้โหตั้งแต่ติดตามหมอนะขำอารมณ์ดีแล้วก็ไม่ป่วยไม่ต้องกินยาหมอแบบโรงพยาบาลแล้วผมเลยบอกสรุปแม่งเป็นโรคจิตซินโดรมนี่หว่าอารมณ์แบบแค่อารมณ์ดีมีความสุขอ่ะเออมันก็ไม่ต้องกินยาแล้วมันก็ไม่ป่วยมันก็นอนหลับดีก็เหมือนที่คุณถามว่าเออพิธีกรรายการอ่ะสามารถทำให้แบบสารในสมองหรือโดพามีนมันหลั่งหรือมันอะไรได้ มันทำได้คือถ้าสมมุติคุณสามารถ entertain คนได้ควบคุมอารมณ์หรือความรู้สึกคนได้อะมันก็มันก็เหมือนคุณคุมสนามคุมเกมได้แล้วประมาณนี้
น่ารักไหมหมอ
อือฮึ
จะได้ไม่เครียด
อืม ได้ได้ได้ อืม
เออเอาปกติเอาปกติอ่ะมากลับมาปกติแหละอ่ะต่อเลยหนูฟังอยู่ค่ะ
นั่นแหละอ่ะแล้วก็ <coughs> แล้วก็ถ้ากลับมาเรื่องเรื่องประจำเดือนที่เราคุย